รู้จักกลุ่มเป้าหมายแล้วสร้าง Content ให้โดนใจพวกเขาค่ะ Content Marketing ที่ได้ผลนะคะก็คือ Content ที่โดนใจกลุ่มเป้าหมายนะคะ ถ้าสินค้าของเราเนี่ยเป็นแบบเดียวกันเลย แล้วก็ราคาก็เท่ากันนะคะ คือสินค้าเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขามักจะเลือกซื้อสินค้าจากร้านที่ Content โดนใจเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโพสต์ การขาย การพูดคุยนะคะ บางคนเนี่ยชอบสร้าง Content ที่ตัวเองชอบนะ บางร้านเนี่ย อย่างเช่น สมมติว่าเราเปิดร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นสไตล์เกาหลี แต่เราเป็นคนชอบศิลปะวัฒนธรรมไทยอะแบบไทยๆอะเวลาเราทำภาพทำคลิปวิดีโอออกมาเนี่ย เอ่อ เวลาที่เราจะใช้โปรโมทสินค้า เราก็จะมีลายไทย ตัวอักษรไทย มีอยู่อย่างเดียวค่ะ ที่เป็นสื่อให้เห็นถึงว่าเป็นสไตล์เกาหลีก็คือแบบเสื้อผ้าที่ถ่ายจริงเป็นของจริงที่เราจะขายแค่นั้นเอง แล้วแบบนี้นะคะ ใครเขาจะอยากจะมาซื้อสินค้าของเราคะ ถึงแม้ว่าสินค้าของเราเนี่ยจะมีคุณภาพดีมากนะคะ ราคาก็ยังถูกกว่าท้องตลาดอีก เนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ first impression สำคัญมาก คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาจะเห็นในเว็บแรกที่เขาเห็นเนี่ย first impression เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ย เอ่อ มองข้ามโพสต์ของคุณไปเลยนะ เพราะว่า Content ที่สร้างมาเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมการขายเลย มัน มันไม่ได้เป็นรูปภาพที่เขาอยากจะเห็น เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราจะคิดทำ Content นะคะ เราควรจะนึกถึงสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายชอบนะ ไม่ใช่นึกถึงสิ่งที่เราชอบนะคะ และก่อนที่เราจะสร้าง Content ทุกครั้งนะคะ เราจะต้องรู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างแบบถ่องแท้ว่าเขาเป็นใคร มีความชอบแบบไหน ตัวอย่างเช่น เขามีเพศอะไรนะคะ อายุเท่าไหร่ ชอบสื่อแบบไหน เป็นไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพ คลิปวิดีโอหรือไลฟ์นะคะ ชอบข้อความสั้นหรือยาว ชอบคำพูดที่เป็นทางการหรือว่าแบบเป็นกันเองนะคะ แน่นอนว่าเราไม่มีทางที่จะสร้าง Content ได้ถูกใจไปซะทุกคน เพราะแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความชอบที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งคุณจะต้องรู้ก่อนว่าสินค้าหรือบริการที่คุณจะขายเนี่ย ใครคือคนซื้อนะคะ ถ้าคนซื้อหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยคือวัยรุ่น การใช้รูปภาพหรือการใช้ภาษาเนี่ย ถ้าเป็นทางการเกินไปเนี่ย อาจจะไม่ได้ดึงดูดใจให้เขาอยากจะเข้ามาดูหรืออยากเข้ามาซื้อสินค้านะคะ หรือถ้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นผู้ชาย ถ้าเราใช้ภาพที่ดูแบบว่าหวานแหววฟรุ้งฟริ้งมากเกินไปนะคะ เขาทำให้เขาแบบอาจจะแบบเอออาจจะไม่อยากซื้อนะคะ มันดูหวานไป จำไว้เสมอนะคะว่ายิ่งเรารู้จักกลุ่มเป้าหมายเรามากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราสร้างคอนเทนต์ได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญคืออย่าเอาความคิดหรือความชอบของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ ต้องเอาสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายเขาชอบ แล้วก็คิดคอนเทนต์ออกมาให้โดนใจเขาค่ะ วันนี้ถ้าใครไม่อยากจะพลาดเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคที่ Coach Tle เอามาแบ่งปัน เอามาสอนที่หน้าเพจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดติดดาวไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดที่ Coach Tle เอาออกมาแบ่งปันที่หน้าเพจ เป็นประจำอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ